ภิกษุทั้งหลาย มีสิ่งที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งอยู่สองอย่าง ที่บรรพชิตไม่ควรข้องแวะด้วย สิ่งที่แล่นดิ่งไปสุดโต่งนั้น คืออะไร คือ การประกอบตนพัวพันอยู่ด้วยความใคร่ในกามทั้งหลาย กามสุขัลลิกานุโยคะ อันเป็นการกระทำที่ยังต่ำ เป็นของชาวบ้าน เป็นของคนชั้นปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ และการประกอบความเพียรในการทรมานตนให้ลำบาก อัตตกิลมัฏฐานุโยคะ อันนำมาซึ่งความทุกข์ ไม่ใช่ของพระอริยะเจ้า ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทา ข้อปฏิบัติเป็นทางสายกลาง ที่ไม่ดิ่งไปหาสุดโต่งสองอย่างนั้น เป็นข้อปฏิบัติที่ตถาคตได้ตรัสรู้เฉพาะแล้ว เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดจักษุ เป็นข้อปฏิบัติทำให้เกิดญาณ เป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้อันยิ่ง เพื่อความตรัสรู้พร้อม เพื่อนิพพาน ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทานั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกษุทั้งหลาย มัชฌิมาปฏิปทานั้นคือ ข้อปฏิบัติอันเป็นหนทางอันประเสริฐ ประกอบอยู่ด้วยองค์8ประการนี้แล กล่าวคือ ความเห็นที่ถูกต้อง สัมมาทิฏฐิ ความดำริที่ถูกต้อง สัมมาสังกัปโป การพูดจาที่ถูกต้อง สัมมาวาจา การทำการงานที่ถูกต้อง สัมมากัมมันโต การอาชีพที่ถูกต้อง สัมมาอาชีโว ความภาคเพียรที่ถูกต้อง สัมมาวายาโม ความรำลึกที่ถูกต้อง สัมมาสติ ความตั้งใจมั่นคงที่ถูกต้อง สัมมาสมาธิ ภิกษุทั้งหลาย นี้แล มัชฌิมาปฏิปทานัน